รอบ24คนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ไซโคนโดมก็ได้เอ้ยเกมนี้เราห้ามแพ้นะเว้ยเพราะคลิปนี้จะต้องเป็นคลิปที่เราได้แชมป์ เอ้ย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  ระวังระวังระวังทุกหน่วย เอ้ยเกือบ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  เอางี้ก็โยนคนลงไปได้ดิ โคตรเกรียนเลย เฮ้ยเวทอุ้ย เกือบตาย จู King of the Master Gamer ไงจู King of the Master Gamer ไงแล้วผมจูไงเฮ้ยเฮ้ยมึงโยนขวาแม่งนี่โยนแม่งเลยมันไส้ อ้าวมีคนตกลงไป อ้าวมีคนตกลงไปด้วย อ้าวทีมชนะครับโอ้โห อด รอบ16ทีมสุดท้าย มาครับท่านผู้ชม เกมมันเริ่มตึงแล้วเริ่มจากนี้มันจะตึงๆแล้วเพราะว่ามัน นะครับอ้าวไข่น้อยเริ่มได้อุ้ยด่านนี้ยาก ด่านนี้คือแม่งข้ามโคตรยากอะท่านผู้ชม มันข้ามผมยากนะมันข้ามยากแต่
สู่ความเวิงว้าง อันไกลโพ้น
มันไม่ใช่อุปสรรค
2,000 years later.
ไปประมาณ20รอบแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะครับ เอ้ยยังไม่ตกครับไปต่อครับไปต่อครับ ไข่น้อยอันนี้ต้องใช้คอนโบครับอันนี้ต้องใช้คอนโบ ดูเป็นเพนด้วย โอ้ยใครมันปาระเบิดควันวะ เฮ้ยนี่มันขนมผิงในเรื่องไอ้นั่นนี่หว่าท่านผู้ชมเช็ค อ้าวโอ้ย เออมันติดขอบมันติดขอบมันติดขอบอีโก้นาเตอร์อีโก้นาเตอร์ อย่า แล้วผมไงแล้วผมกิ้งเลยไงแล้วผมกิ้งเลยไงแล้วผมเข้าเส้นชัยแล้วไง อ้าวอ้าวผมที่สามผมที่สาม Fire in the hole in the hole เข้ารอบแล้วอ่ะจบรอบแล้วอ่ะม้าจะได้ทีมโอ๊ตจะได้ที่หนึ่งแล้ว ได้ที่หนึ่งก็จะเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่ง ได้เงินสัก10 ล้าน เอ้ยอะไรอ่ะ ลานประหลาด ยอดการท้าดวล ห้ามแพ้นะห้ามแพ้นะ เกมนี้มีสติตั้งใจนะครับเล่นให้เต็มที่ ทุกคนมีสตินะทำให้เต็มที่เกมนี้เราต้องคว้าชัยมาให้ได้เข้าใจไหม เฮ้ย มันมีระเบิดตกลงมา คือทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ย อย่าปาผม อย่าปาผมครับ อย่าปาผมครับ ขอโทษ <laughs> เฮ้ย ทำไมหลุมมันตกอ่ะ เฮ้ย กระตุก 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 อ๋อ ระเบิดแน่เลย Thunderbolt เอ้ย มันมีคนโดนผมช็อตว่ะ มันมีคนโดนผมช็อตไง เฮ้ย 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 ตัวอะไรมันกิ้งมา ตัวอะไรมันกิ้งมา มีกระตุกนะ มีกระตุกนะท่านผู้ชม มีอาการกระตุก มีอาการกระตุก เพราะว่าต้องบอกเลยว่า อุ้ย ใครมันยิงอะไรผม อุ้ย ผมเกือบกิ้งตก แต่ผมโหดไง แล้วก็ผมก็ยิง Thunderbolt ซ้ำเลยไง แล้วผมเก็บระเบิดแป๊บหนึ่ง อุ้ย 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 ทั้งแถบ ทั้งแถบระเบิด ทั้งแถบระเบิด อยู่ตรงกลางก่อน อยู่ตรงกลางก่อน ยิง Thunderbolt ยิง Thunderbolt เอ้ย ยิง Thunderbolt นี่ ยิงแบบกลับหลังไง แล้วไม่โดนใครเลยไง ยิงแล้วไม่โดนใครเลยไง ยิงแล้วไม่โดนใครเลยไง อย่า ไอแผ่นเนี่ยแม่งคือดาบสองคมเว้ยท่านผู้ชม เก็บเลือดแก้ว โอ้ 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 โอ้ย อะไรวะเนี่ย Thunderbolt เอ้ย เอ้า Thunderbolt ยิงไปไหนวะ งง เย่ เอาแล้วครับ คว้าแชมป์ครับ เราได้เป็นตัวแทนทีมชาติแล้ว การเพ้อเจ้อมันทำให้เราไปถึงฝั่งฝันเว้ย เอาละครับ OatArtisT Office เป็น MVP ด้วยครับ นี่นะครับ capture ไว้เลย คลิปนี้ลงคลิปแล้ว โอเค ได้คลิปหนึ่งแล้ว โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ